สอบป้องกันวิทยานิพนธ์ควรนำเสนออะไรบ้าง มีน้องถามมาว่าได้ทำครบ 5 บทแล้ว จะต้องสอบป้องกันวิทยานิพนธ์ควรนำเสนออะไร คลิปนี้พี่จะมาแนะนำแนวทางนะคะ ให้น้องๆนั้นนำไปปรับใช้ เมื่อเราทำวิทยานิพนธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือทำวิจัยครบถ้วนแล้ว เราก็จะต้องมานำเสนอ ซึ่งท่านกรรมการนะคะ เขานั้นทราบดีอยู่แล้วว่าเรานั้นจะทำอะไร นะคะ เพราะฉะนั้น การแบ่งเนื้อหาในการนำเสนอในส่วนของบทที่ 1 ถึงบทที่ 3 นั้น พี่แนะนำว่าให้นำเสนอใช้เวลานะคะ แล้วก็เนื้อหาประมาณ 40% อีก 60% จะเป็นเรื่องของผลการศึกษาการอภิปราย แล้วก็การพูดถึงประโยชน์ที่เราได้รับนะคะ เพราะนั้นเรามาดูกัน ท่านกรรมการอยากจะฟังว่าเรานั้นไปเก็บข้อมูลเป็นอย่างไรบ้าง การวิเคราะห์ถูกต้องไหม ใช้สถิติถูกต้องไหม ผลออกมา ใช้ได้ไหม หรือผลออกมายังไม่ครบถ้วน หรือผลออกมานั้นน่าสงสัยนะคะ ท่านกรรมการอยากจะเห็น และอยากจะเห็นการอภิปรายผลของเราว่าเรานั้นได้วิเคราะห์อภิปรายได้ถูกต้องไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเตรียมการกัน ในส่วนของสไลด์นั้นทั้งหมดพี่คิดว่าไม่น่าจะเกิน 30 สไลด์นะคะ ในเวลา 30-40 นาที ไม่ควรเกินนี้ ในส่วนของ 10 สไลด์แรกนะคะ 10 หรือ 12 สไลด์แรกๆนั้น ก็จะเป็นเรื่องของความจำเป็นของการทำวิจัยเรื่องนี้นะคะ ว่าทำไมเราทำถึงเรื่องนี้กรอบแนวคิด แล้วก็ระเบียบวิธีวิจัยนะคะ ว่าเรานั้นไปเก็บข้อมูลที่ไหน เก็บอย่างไรนะคะ แล้วก็ เมื่อได้ผลมาก็มานำมาวิเคราะห์ด้วยสถิติอะไร หลังจากนั้นเราก็มาสู่บทที่ 4 นะคะนำเสนอผลการศึกษา ผลการศึกษานี้เราควรจะเริ่ม ที่ลักษณะของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ว่ากลุ่มตัวอย่างที่เราไปเก็บมานั้นมีลักษณะอย่างไร เป็นเพศอะไร อายุเท่าไหร่นะคะ หรือระดับการศึกษา เงินเดือนรายได้แล้วแต่นะคะ ที่เราจะอธิบายลักษณะของกลุ่มตัวอย่าง หลังจากนั้นเราก็จะต้องนำเสนอให้สอดคล้องกับตัวแปร สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ สอดคล้องกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้นะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นสมมติฐานก็ไล่ไปเลยนะคะว่า ผลการศึกษานั้น เมื่อตรวจสอบนะคะ สมมติฐานแล้ว ตรงกับสมมติฐานที่ตั้งไว้นะคะหรือปฏิเสธนะคะก็มา อธิบายนะคะ เป็นลำดับลำดับอย่าให้สับสนนะคะต้องค่อยๆทำนะคะในส่วนนี้น้องก็สามารถยกขึ้นมาได้ว่าอะไรที่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง อะไรที่ไม่เป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้เพราะอะไรนะคะมันมีอะไรที่น่าสนใจมันมีข้อมูลมีการค้นพบอะไรที่น่าสนใจ ที่ เราอยากจะมาเล่าให้ท่านกรรมการฟังนะคะแล้วก็บอกด้วยว่ามันสอดคล้องหรือแตกต่างจากทฤษฎีหรือว่างานวิจัยที่ผ่านมาหรือไม่นะคะและเพราะอะไรนะคะทำไมถึงเป็นสาเหตุของการไม่สอดคล้องหรือสอดคล้องนะคะอธิบายไป และเมื่ออธิบายเรียบร้อยหมดครบถ้วนนะคะครบทุก ตัวแปรหรือ ครบถ้วนว่าผลเราได้อะไรหลังจากนั้นมาสู่ประโยชน์นะคะว่า ผลการวิจัยที่ออกมานั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายบริหารฝ่ายวิชาการฝ่ายการศึกษาฝ่ายบริการอย่างไรบ้าง คะยกตัวอย่างเช่น มีประโยชน์ต่อฝ่ายบริหารนะคะเช่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสปสช.กระทรวงสาธารณสุขนะคะในการที่ว่าเอาผลเนี้ยไปวางนโยบาย นำไปสู่การ ปรับมาตรการเป็นต้นนะคะส่วนฝ่ายการศึกษานะคะก็อาจจะต้องไปปรับหลักสูตรอะไรก็ว่าไปนี่คือสิ่งที่เราจะต้องบอกนะคะว่าประโยชน์ที่ได้รับนั้นควรไปทำอะไรและ เราก็ควรจะบอกว่าถ้าเป็นการวิจัยครั้งต่อไป มันก็น่าจะมีการเพิ่มอะไรหรือ น่าจะ มีการใช้วิธีไหนหรือเครื่องมือเป็นอย่างไรนะคะก็บอก ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป สิ่งที่อยากจะให้น้องๆนั้นได้พูดถึงก็คือมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง นะคะเป็นประโยชน์กับคนที่จะทำวิจัยครั้งต่อไปและ บทเรียนที่น้องได้จากการทำวิจัยครั้งนี้คืออะไรน้องได้เรียนรู้อะไรนะคะนี่คือสิ่งที่ ท่านกรรมการได้ยินแล้วก็จะรู้สึกประทับใจนะคะที่น้องๆนั้นไปทำวิจัยแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ จบสุดท้ายสไลด์สุดท้ายด้วยการขอบคุณท่านอาจารย์ท่านกรรมการผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลนะคะรวมถึงกลุ่มตัวอย่างที่ได้สละเวลามาให้ข้อมูลกับเรานะคะน้องๆคะ ในการนำเสนอนี้พี่เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ ลองไปดูนะคะ ประกอบกัน การที่เรานำเสนอในวันสอบจบนั้น อาจารย์อยากจะเห็นความแตกต่างของคนที่กำลังจะจบเป็นด็อกเตอร์ คนที่กำลังจะจบเป็นมหาบัณฑิต ภาพของน้องวันนี้ต้องแตกต่างจากวันแรกที่น้องนำเสนอโครงร่างวิทยานิพนธ์ น้องต้องนำเสนอด้วยความมั่นใจนะคะ ลองลำดับเหตุการณ์ดูนะคะ ให้นำเสนอแบบนักวิชาการ ให้สมกับการที่เรานั้นจะได้รับปริญญาโทหรือเอก ถ้าน้องๆนะคะ อยากจะได้มีส่วนใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ ลองเข้าไปที่ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่าคลินิกวิทยานิพนธ์นะวันหนึ่งพี่ก็จะมาไลฟ์แล้วก็มาให้น้องๆนั้นซักถามพูดคุยกันให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้น โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ